สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่สองกันยายนหกห้าเนาะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ อังกฤษเยอรมันแล้วก็รัสเซียนะคะ อังกฤษตัวเด่นก็คือห้ากับแปด หกกับเก้านะคะ เราจับแปดกับเก้าให้นะ แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ดนะคะ ห้าหกแปด หกเก้าแปด ห้าแปดหนึ่ง แล้วก็หนึ่งแปดสามนะคะ จับคู่ก็ห้าแปดแปดห้า ห้าหกหกห้า ห้าเก้าเก้าห้า แปดเก้าเก้าแปดเนาะ เยอรมนีตัวเด่นสามกับหก ตัวรองก็คือห้ากับแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้าเด้อ หกศูนย์ หกสาม หกห้า หกหก หกแปด หกเก้า จับคู่ก็สามหกหกสาม สามห้าห้าสาม สามแปดแปดสาม หกแปดแปดหก แปดห้าห้าแปดนะ สามห้าแปด หกห้าแปด หกแปดศูนย์ ห้าแปดศูนย์นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นรัสเซียตัวเด่นก็คือหกกับเก้า ตัวรองก็คือเจ็ดกับแปดนะ หกศูนย์ หกสาม หกห้า หกแปด หก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด จับคู่ก็หกเจ็ดเจ็ดหก หกเก้าเก้าหก เก้าแปดแปดเก้า แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะ เจ็ดเก้าแปด หกแปดเก้า ห้าหกแปด เจ็ดแปดศูนย์ แล้วก็หกเก้าหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะ จับเลขสี่ตัวกับสี่ตัวนี่เด้อ ห้ากับแปดมันตรงกันก็จดไว้เนาะ หกกับแปดตรงกันจดไว้ ตัวที่เริ่มต่างกันก็เอามาเพิ่มแล้วก็ซื้อนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกแนวทางทุกรัฐนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ